สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ วันนี้ทางร้านนะคะจะมาแจ้งทางร้านได้ทำการเปลี่ยนชื่อร้านใหม่นะคะ จากซ้งอะไหล่ยนต์นะคะ เป็นขวัญใจอะไหล่ยนต์นะคะ ร้านนะคะตั้งอยู่เมืองใหม่เชียงกงวังน้อยนะคะ ศูนย์เก่าอยู่ท้ายซอยสี่เลย ร้านอยู่ตรงป้ายซอยห้าพอดีนะคะ ร้านของเรานะคะจำหน่ายเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ รถบรรทุกนะคะ ใส่รถ ใส่เรือ ปั่นไฟ สูบน้ำนะคะ ทางร้านมีหมดนะคะลูกค้า อะไหล่เครื่องยนต์ อะไหล่รถยนต์ อะไหล่หัวเก๋ง ทางร้านก็มีนะคะ ตรงนี้เป็นเกียร์นะคะ เกียร์ก็แท้ถอดนะคะ เกียร์มีรับประกันหลุดดังหอน เครื่องก็มีรับประกันนะคะ เสื้อสูบข้อเหวี่ยงฝาสูบแตกหักร้าว เครื่องมีหมายเลขมีใบคุ้มเรียบร้อยจากขนส่งนะคะ ตัวนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนสามารถสอบถามได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า ห้า สี่ นะคะ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง นะคะ ทั้งสองเบอร์นี้นะคะ สามารถเป็นเบอร์โทรแล้วก็แอดไลน์ได้ หรือจะสามารถชมสินค้าของเรานะคะในเว็บไซต์นะคะ ขวัญใจ ดอท คอม นะคะ ดับเบิลยู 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 ขวัญใจ ดอท คอม นะคะ เค เอช ดับเบิลยู เอ เอ็น เจ เอ ไอ นะคะค่ะ ร้านเรานะคะขายนะคะอ่าทั้งมือสองนะคะ เก่าญี่ปุ่นนะคะ แท้ถอดนะคะ แล้วก็มีใหม่เบิกนะคะ แท้ศูนย์นะคะ แล้วก็ใหม่เทียบ ลูกค้าสนใจสามารถมารับชมได้ที่หน้าร้านได้นะคะ หรือว่าจะสอบถามดูในเว็บไซต์ได้หมดนะคะ หรือสั่งสินค้าได้นะคะ มีบริการจัดส่งนะคะ ทั่วประเทศไทย ถ้าเป็นอ่าของใหม่นะคะ สินค้าชิ้นเล็กๆ ชิ้นน้อยๆนะคะ อะไหล่หัวเก๋งสามารถสั่งได้ใน Shopee Lazada TikTok นะคะ ทางร้านก็มีลง ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดค่ะ มีหมดนะคะ สายคันเกียร์ประตู อะไหล่หัวเก๋งนะคะ หน้าตัดหัวเก๋งก็มีนะคะนี่ ค่ะ สูบน้ำปั่นไฟใส่รถใส่เรือนะคะ สนใจสอบถามกันมาได้นะคะ มาหน้าร้านได้ <laughs> โครงหลังคาบันไดขึ้นหัวเก๋งมีหมดนะคะ ซ่อมบำรุงน้ำมันเครื่องไส้กรอง ใจสอบถามได้นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า ห้า สี่ ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง นะคะ ร้านขวัญใจอะไหล่ยนต์นะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ